มา ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับSMK Gamer Caster ชิมิชิมินะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ฮัลโหล
ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
คล้ายๆครับแต่ไม่ใช่ มันเป็น บีนอะไรไม่รู้ผมไม่ออกมา
วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะครับ
ได้นี่
มีชื่อว่านี่นะครับ ชื่อโบ๊ทนะครับ
นี่
นี่ชื่อเพชรนะครับ
นี่
ฝากรายการต้นกล้า Channel ด้วยฮะ
นี
กด่ไลค์ด้วย
เอาผม
กดไลค์ให้100เลยฮะ
ไม่ต้องพูดทำคำเพลงอะไร เปิดกล้อง เปิดดิเป็นนักกล้องเปิดดิ
นี่ไงจ๋า
นี่ครับ
โอเคครับ คนแรกจะเป็นใครเอานายออกมา
ออก เอ๊ะคนแรกคนแรก
คนถ่ายนะครับคนถ่าย
คนแรกเหรอ
เออ
ครับผมคนแรกครับผม
หน่อย
ออก
ไอ้คนที่สองเอาคนที่สอง
นี่คนสอง เพชรคนสองนะครับเพชรคน
น้อยออก
คนที่สองบอสคนสุดท้ายครับ
สอง
คนแรกครับผมจะจับแล้ว ถือกล้องให้หน่อยเออ
ต้นกล้า Channel ถือตากล้องนะฝากกดไลค์กด subscribe ต้นกล้า
เฮ้ย
Channel ด้วย
ถ่ายหน้าคนที่จับด้วย
นี่เฮ้ย นี่
นี่ดีนะ
โอเค
ดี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 
ฮะ
เอาดีนะ
เขาจะดีดนะครับ
เยี่ยมดิดิ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้นะครับ
ได้ รถนี่ครับผม
มา
รถอะไรครับ
อันนี้ป่ะ
ไม่รามก็กีวีครับแบบนี้นะครับ
เนี่ยครับ นี่ครับนี่
รถนี้
ไม่รามก็กีวีครับ
กินฮะ โอ้โหมึง
รถอะไรครับรถอะไรครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รามเอ้ยรถกีวีกีวี
ต่อไปตา
ต่อไปตาผมนะครับชื่อเพชรนะครับดีดิพี่
ไอ เราเล่นกันไปแป๊บหนึ่งกันแล้ว
อันนี้ได้รสถุงเท้าเน่ากับรสผลไม้รวมนะครับ
ถุยใส่แก้ว
เราเอา อันนี้นะครับนี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ
นะ นี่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  เฮ้ยมึงไอ้สัตว์นี่
นี่นะครับ
เออนี่เออไปแดกนะ
เอ๊ะ ดูหน้าดูหน้าถ่ายหน้า
ถ่ายหน้ากัน โอ้โหโอ้โหอยู่ใกล้แสงด้วยโอ้โหมึงอ้วกเหรอมึง
เอาไป เชิญค่ะ
ถ่ายให้ให้ อ่ะ
ต้น
เอาไป
ชื่อคุณโบ๊ทนะครับ
นี่ครับ
ต้นกล้า Channel ครับ
ต้องการยังไง
สู้
ดี ชีต้าเหรอ ชีต้ามาโดนเตะ
โอ้โห
ได้รถ
ถุงเท้า
ถุงเท้าเน่า
มึงเอ๋ย
รถแป้งเด็กไม่ก็รถมะพร้าวนะครับ
มะพร้าว แป้งแบบ
มา
ต่อไปตามคุณโบ๊ทนะครับ
คนที่สี่ธนาธรนะครับ
ชื่อเล่นคือชื่อโบ๊ทนะครับ
ติดครับ
ติดได้
ได้สีดำนะ
โอ้ย ได้สีเขียวครับ
เอาครับผม
เขียวครับ
นี่ครับนี่ครับ
นะครับ เป็นรถหญ้า
ไม่ลดลามก็ลดยาครับ
เย็นเย็น อีอะไรเนี่ยมันเปิดกู นี่
ครับ
รถอะไร รถยาใช่ไหมบอกมา
รถหญ้าครับ รถหญ้าครับก็ได้รถหญ้านะครับ
นี่
ฮะน้ำ
โอ้
โอ้ย
ยอ้วกใส่เลยมาคนต่อไปไอ้เพชรอ้าวเขาเหรอ
มาแก
ต่อไปตาคุณฟิลนะครับซึ่งเป็นตากล้องนะครับคนแรกนะครับ
ไอเพชร
อ่ะ
เจ้าของลูกอมนะครับ
เฮ้ยจะหลับตาทำไม
ที่หมุนก่อนหมุน
เอ้ย
มึงหมุน
ครับหมุนครับหมุนครับ
เอาได้อ่ะ
เราเล่นกันหลับตาจนเพลินเลยครับ ที่เราอยู่ที่ซีคอนนะครับ
อ่ะ วิถุงเท้าเน่าไม่ก็
ได้ ถุงเท้าเน่าครับไม่แน่ก็ผลไม้รวมนะครับนี่ครับ นี่ครับ
ดู
เดี๋ยวผมนี่
เออไป
ผลไม้รวมครับ
แล้วผลไม้รวมนี่จะน้อยนะครับ
อร่อยดิมึง
ต่อไปตาผมนะครับ
เอา มา
ได้ถุงเท้าเน่านะครับไม่แน่ก็
เหมือนกันเลย
ผลไม้รวมนะครับเหมือน
หมดครับดีดใหม่ครับหมดครับดีดใหม่
คุณฟิลนะครับ ดีดใหม่นะครับ
หมดเหรอ ใช่เหรอหมดเหรอ
เอารถสีเขียวนะครับ
รสดีครับ ไม่รสลามก็กีวี
ใช่อ่ะ
มึง
กีวี
แต่ละคนได้แต่รถห่วยครับ
ต่อไปตามผมครับ รถกระเทียมเหมือนเดิมมา
มันขมๆว่ะ
สู้จิตวิญญาณของไอ้จ๋า
สีฟ้าเปล่าสีฟ้าโชคดีนะ สีขาว
แป้งเด็กไม่ก็มะพร้าว
ถ้ากูได้แป้งเด็กกูจะถือว่ากูเป็นเด็ก ไอ้สัสเดี๋ยววันนี้กูเป็นเด็กเป็นเด็ก
เด็ก เด็ก เป็นเด็ก
ไม่ มะพร้าว
ทำไมมึงต้องลุกขึ้นด้วยวะ
มาคนสุดท้าย
เต้นให้ดูเลย
คุณโบ๊ทนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับจะถ่ายไม่นานนะครับ
ไม่มีนะ ดีดใหม่
เราอยู่ที่ซีคอนนะครับเสียงเพลงที่ได้ยินนี่คือเขาเต้นคาร์บอยนะครับ
รส
บีบอย
บีบอยคาร์บอยอะไรเหรอ
ไม่ยากก็มะนาว
ได้
โอ้
โอ้
โห
ได้รถยานะครับ
ย ไปครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปพิเศษไม่ถ่ายอะไรนานมาก
ครับสวัสดีครับ
เนาะ
เจอกันใหม่ครับ
ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ